สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ หนูนาพาไปดูนะคะ ช่อง YouTube หน้าบ้านลุงพลนะคะ วันนี้ลุงก็เตรียมตัวจะไปวังเยี่ยมอยู่ป้าแตนก็เตรียมตัวแล้วนะคะ อ้าวเรามาเล่นกับนมเปรี้ยวก่อน เปรี้ยว เปรี้ยวครับ เปรี้ยวง่วงนอนเหรอลูกทำไมไม่กินอะไรเลยโอ๊ยโอ๊ยทำไมนอนอย่างนั้นอ่ะ ทำไมนอนอย่างนั้นทำไมนอนอย่างนั้นวะ เงียบงำงำงำหน่อยลูกเร็ว มีข้าวผัดก็ไม่กินนะคะ ข้าวผัดก็ไม่กิน กินอาหารเม็ดสิลูกกินอาหารเม็ดเร็ว เปรี้ยว เปรี้ยว งอนแม่เหรอ เปรี้ยวงอนแม่เหรอลูก กินอาหารเม็ดหน่อยเร็ว กินให้เม็ดนึง กินให้เม็ดนึงหน่อยเร็ว งาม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 อืม เปรี้ยวงอนแม่เหรอ เปรี้ยวงอนแม่หนูนาเหรอนี่หื อืม โอ้ยทำไมอาหารมันหกมาทางล่างนี่ฮะ ทำไมให้อาหารมันหกมาทางล่างวะ ว้ายทำไมอาหารมันหกมาทางล่างนี่ อีแม่ป้อนเด้อ อีแม่ป้อนหลัง อืม โอ้ยหมาแม่หมาเปรี้ยวอยากให้แม่เอาใจ โอ้ยแม่ต้องเอาใจหมาเปรี้ยวแล้วข้าวผัดก็ไม่กิน ข้าวผัดบ้านปะโซ ไม่กินข้าวผัดก็ สายแล้ว สาย กาแฟเย็นเหรอคะ เอ่อกาแฟเย็นเช้าหนึ่งค่ะค่ะ เดี๋ยวจะครู่นะคะ โอเคครับ งำงำก่อนนะ งำงำก่อนอืม